สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์โตอาจารย์ศาสตราโตอ่อนรุ่งแสงในรายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับ รายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับออกอากาศทางช่อง YouTube อาจารย์โตวิเคราะห์ official ครับฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามกันด้วยครับและท่านมีปัญหาทางกฎหมายอย่าลืมปรึกษาเราสิตามัน Law and Consult Alliance ครับ โทรไปที่ 0889196195 ครับ หัวข้อในวันนี้ครับรัสเซียปืนลั่นนะครับเนื่องจากเรือรบของอังกฤษนั้นลุกเข้าไปในแหลมไครเมีย มาดูข้อเท็จจริงกันก่อนครับ ข่าวที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆเลยเมื่อ 7-8 ชั่วโมงที่ผ่านมาครับ ก็คือมีเรือพิฆาตของอังกฤษลำหนึ่งครับ ที่อยู่บริเวณทะเลดำ นะครับได้เข้าไป ใน บริเวณแหลมไครเมียครับห่างจากชายฝั่ง ของไครเมียซึ่งรัสเซียได้ผนวกเป็นดินแดนของตนไปแล้วนั้น เพียง 12 ไมล์ทะเลครับ ทางด้านรัสเซียก็เลย มีเครื่องบินขับไล่บินขึ้นมายิงเตือนครับ เรือรบอังกฤษดังกล่าวครับ ซึ่งรัสเซียก็บอกว่าการกระทำของอังกฤษในการนำเรือเข้ามาในบริเวณเขต 12 ไมล์ทะเลนั้น ถือเป็นการกระทำที่อุกอาจครับขัดกับอนุสัญญา สหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเลในปี 1982 ซึ่งนัยยะครับของการที่เรือรบอังกฤษเข้าไปในบริเวณเขต 12 ไมล์ทะเลนั้นผมถือว่า เป็นการกระทำที่ ค่อนข้างเหยียบจมูกท้าทาย กันแบบสุดๆครับ ทำไมท้าทายกันแบบสุดๆครับผมเรียนให้ทราบอย่างนี้ครับว่า อำนาจอธิปไตย ของแต่ละประเทศนั้นนะครับมีทั้งอำนาจทางบกครับ ก็คือดินแดนต่างๆซึ่งก็จะมีการปักปันเขตแดน จากการตกลงกันจากการใช้สันปันน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่ อำนาจอธิปไตยในห้วงอากาศก็มีนะครับแล้วก็อำนาจอธิปไตยทางทะเล ซึ่งอำนาจอธิปไตยทางทะเลนั้นจะมีการกำหนดเขตครับ เขตแรกที่ถือว่าเป็นดินแดนที่เป็นอาณาเขตของรัฐนั้นๆจริงๆเนี่ยก็คือเขต 12 ไมล์ทะเลครับ ซึ่งตามอนุสัญญาองค์การสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเลปี 1982 นั้นนะครับ ถือว่า เป็นทะเลอาณาเขตเลยทีเดียว หมายความว่าทุกประเทศครับในเขต 12 ไมล์ทะเลมีอำนาจอธิปไตยเต็ม ในบริเวณดังกล่าว ต่อมาครับ24ไมล์ทะเล เรียกว่าเขตต่อเนื่องหมายความว่า หากมีการลักลอบค้ายาเสพติดหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับขนวัตถุโบราณออกมาที่บริเวณทะเลอาณาเขตแล้วมีการ หลบหนีนะครับออกจากนอกทะเลอาณาเขตรัฐแต่ละรัฐสามารถบังคับใช้กฎหมายต่อไปได้อีกครับที่เรียกว่า24ไมล์ทะเลเรียกว่าเขตต่อเนื่องมีอำนาจจับกุม และเขตในเรื่องอำนาจในทางเศรษฐกิจก็คือ200ไมล์ทะเลที่เรียกว่าเขตเศรษฐกิจเฉพาะที่ผมเล่าให้ท่านฟังตรงนี้ในแง่กฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีเมืองในเรื่อง อาณาเขตตรงนี้เพื่อให้ท่านเห็นว่า200ไมล์ทะเล24ไมล์ทะเล12ไมล์ทะเล มันมีความเขาเรียกว่า exclusive ต่างกันและการที่เรือรบอังกฤษนั้นเข้าไปในบริเวณ12ไมล์ทะเลเข้าไปถึงทะเลอาณาเขตของรัสเซียนั้น ถือเป็นการเหยียบจมูกและรัสเซียก็ถือว่าเป็นการผิดอนุสัญญา UN ว่าด้วยกฎหมายทะเล ซึ่งครั้งนี้ครับนักวิเคราะห์ต่างประเทศเขาบอกว่า มันจะไม่ใช่โควอแล้วนะครับ มันแทบจะไม่ใช่โควอแล้วมันจะไม่ใช่สงครามเย็นแล้ว และในเวลานี้โอกาสที่พัฒนาการจะเปลี่ยนจากโควอไปเป็นฮอตวอ เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อครับ ซึ่งการเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนี้นะครับอาจจะเกิดจากอุบัติเหตุอะไรบางอย่างอาจจะเกิดจากการสั่งการบ้าๆบอๆการท้าทายกันไปมา แล้วถ้าปืนมันลั่นขึ้นมาเมื่อไหร่ แบบชนิดที่เรียกว่าครั้งนี้ยังเป็นแค่การยิงเตือนนะครับแต่ถ้าลั่นใส่ เรือรบอังกฤษจะเกิดอะไรขึ้นทำให้ผมนึกถึงการสังหารมกุฎราชกุมาร ที่ซาราเจโวในกรณีสงครามโลกครั้งที่หนึ่งซึ่งมันจะมี เชื้อปะทุนั่นเองครับ ถามว่าแล้วทำไมอังกฤษทำเช่นนี้ครับมันเกิดอะไรขึ้นที่อังกฤษ ต้องทำถึงขั้นบุกเข้าไปในทะเลอาณาเขต12ไมล์ทะเลถือว่าเป็นการท้าทายกันมากถามว่าอังกฤษรู้กฎหมายพวกนี้ไหมรู้ครับอังกฤษ เป็นประเทศที่เรียกว่าเป็นตัวกำหนดเกมให้มี12ไมล์ทะเล200ไมล์ทะเลด้วยซ้ำไปครับ เหตุครับสำคัญก็คือว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับรัสเซียได้ปิดดีล ในเรื่องของท่อก๊าซ Nord Stream 2 นั่นเองครับซึ่งการที่รัสเซียทำให้ยุโรปต้องพึ่ง ก๊าซ Nord Stream ของตนเองนั้นมันก็ทำให้ดุลอำนาจในยุโรปเปลี่ยนไปทั้งหมดครับ จุดที่หนึ่งที่ดุลอำนาจเปลี่ยนครับก็คือยูเครนจะอ่อนแอลงครับอย่าลืมว่ายูเครนถูกผนวกดินแดนในไครเมียนะครับในโดเนตในดอนบาสในหลายๆที่นะครับ ลูฮานส์นะครับ แล้วการที่ ท่อก๊าซนอร์ดสตรีม 2 มันบายพาสขึ้นไปบนทะเลบอลติกผ่านเข้ามาที่เยอรมนีนั้นมันทำให้ยูเครนนั้นหมดอำนาจในทางเศรษฐกิจครับ เพราะในแต่ละปีครับยูเครนจะได้รับค่าใช้ท่อประมาณ 3,000 ล้านเหรียญสหรัฐซึ่งเป็น แหล่งรายได้สำคัญของประเทศเพราะว่าท่อก๊าซ ที่จะเข้าสู่เซ็นทรัลยุโรปในอดีตส่วนใหญ่ จะผ่านไปทางประเทศยูเครนจนอาจกล่าวได้ว่ายูเครนเบลารุสพวกนี้นะครับคือประเทศทางผ่านท่อ ไอการที่ยูเครนเนี่ยอ่อนแอลงมันหมายความว่าไงครับสิ่งที่นาโต้หวาดระแวงก็คือการที่รัสเซียนั้นเริ่มขยับกองทัพเข้ามาในไครเมียขยับกองทัพเข้ามาในโดเนตดอนบาส เขามองครับว่ารัสเซียยังไงในอนาคตต้องการผนวกดินแดน สถาปนาจักรวรรดิแบบในอดีตสมัยปีเตอร์มหาราชสมัยสหภาพโซเวียต กลับมาให้ได้ครับและยูเครนนั้นก็เคยเป็นอดีตสหภาพโซเวียตดังนั้นครับการที่ยูเครน อ่อนแอจากการรายได้ที่ได้รับน้อยลงจากค่าใช้ท่อนะครับ ค่า fee ต่างๆพวกนี้นะครับมันก็ทำให้รัสเซียก็อาจจะเข้ามายึดยูเครนได้โดยง่ายซึ่งนั่นก็จะกระทบอำนาจของเนโต โดยตรงนั่นเองครับ ประเทศต่อมาครับก็คืออังกฤษถามว่าอังกฤษทำไมต้องมาทำฉวัดเฉวียนแล้วในทะเลดำนั้นอยู่ห่างไกลจากสหราชอาณาจักรอยู่ห่างไกลจากเกาะอังกฤษเป็นอย่างยิ่งครับทำไมอังกฤษต้องมาทำ war game นะครับนี่เรียกว่าเป็น war game เลย ครั้งนี้นะครับเพราะอะไรครับ เพราะการที่ท่อก๊าซนอร์ดสตรีม 2 ยุโรปพึ่งพานั้น มันก็ทำให้แหล่งก๊าซอีกแหล่งจากทะเลเหนือครับซึ่งมาจากทางนอร์เวย์พวกนั้นนะครับแล้วก็เป็นท่อก๊าซที่อังกฤษมีอิทธิพลอยู่ลดลงไปด้วยครับ นี่คือเหตุสำคัญครับที่อังกฤษจะต้องเข้ามาเพราะที่ผ่านมาพอปูตินปิดดีล Nord Stream 2 กับนางแองเกลามาเคิลบุนเดสคันเซลรินได้ นะครับ กระทบไปหมดครับกระทบยูเครนแล้วก็กระทบผลประโยชน์ก๊าซในทะเลเหนือในหลายๆแหล่งทางตอนเหนือในแถบนอร์เวย์เป็นอย่างยิ่งครับเพราะนั่นก็เป็นแหล่งท่อ ก๊าซที่สำคัญเอามากๆครับและดูเหมือนรอบนี้ครับมีประเด็นที่น่าสนใจก็คือเยอรมนีครับดูจะ enjoy ครับดูจะมีความสุขกับโครงการท่อก๊าซ Nord Stream 2 เป็นอย่างยิ่งครับเพราะหนึ่งครับเยอรมันมองเรื่องความมั่นคงทางพลังงานนะครับก๊าซสำคัญมากในการ ใช้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของเยอรมันและหากดูนัยยะหลายๆนัยยะแล้วดูเหมือนเยอรมันนั้นจะเล่นสองหน้าไม่หักกับเนโตแต่ก็ไม่หักกับรัสเซียและก็ไม่หักกับจีนเพราะอะไรเพราะเยอรมันเคยผ่านความบอบช้ำจากสงครามโลกครั้งที่2ถูกรังแกตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่1จากฝรั่งเศสจากอังกฤษต้องจ่ายค่าปฏิกรรม สงครามเยอรมันก็ไม่อยากที่จะทำสงครามอยากที่จะทำการค้าเพื่อรักษาเสถียรภาพ ทางเศรษฐกิจภายในประเทศ และก็ไม่อยากขัดแย้งกับใครครับ ดังนั้นเยอรมันจึงทำตัวเป็นลูกกลิ้งครับอยู่ระหว่าง อำนาจของเนโตสหรัฐ แล้วก็หว่างอำนาจของ Triple Axis ครับโดยณเวลานี้ความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างเยอรมันกับรัสเซียก็คือเยอรมันต้องพึ่งก๊าซจากรัสเซียในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในขณะที่อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าในอนาคตเป็นสิ่งที่เยอรมันกังวลมากในเวลานี้ว่าจะปรับตัวไม่ได้แล้วก็ถูกอีลอน มัสก์เทสลาโจมตีเข้ามาธุรกิจยานยนต์ในเยอรมันสำคัญขนาดที่ว่าคนเยอรมัน10คนจะอยู่ในธุรกิจยานยนต์1คนนะครับดังนั้นตอนนี้เยอรมันเองมองแล้วว่าจีนนั้นเป็นแหล่งผลิตแบตเตอรี่ที่สำคัญมากและเยอรมันก็ต้องเข้าไปร่วมมือกับจีนเพราะเยอรมันนั้นมีโนว์ฮาวมากมายในเรื่องของการผลิตชิ้นส่วนรถยนต์การวางระบบต่างๆ infrastructure ของรถยนต์ต่างๆแล้วก็ร่วมมือกับจีนดีกว่าเพราะว่าในอนาคตก็ประเทศตัวเองก็ยังอยู่รอดมีกำไรโพดผล และในกรณีของโรงงานของ Tesla Gigafactory ในเมืองกรืนไฮแถบเบอร์ลินนั้นในเวลานี้ก็ถูกต่อต้านถูกกระบวนการเคลื่อนไหวในเยอรมันต่อต้านว่าไปใช้น้ำเขามากก็ถูกปิดไปเรียบร้อย ถูกระงับนะครับชะลอนะครับต้องไปดู EIA ก่อนนั่นเอง ดังนั้นครับการเมืองยุโรปในเวลานี้กลับมาน่าสนใจ นะครับเพราะการ์ดอำนาจ ระหว่างจีนกับสหรัฐอาจจะเป็นเรื่อง tech war อาจจะเป็นเรื่องชิปแบตเตอรี่แต่การ์ดอำนาจในยุโรปคือเรื่องของพลังงานเพราะว่าเขาเป็นดินแดน ที่หนาวเย็นนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับโลกของธุรกิจนั้น นะครับกำลังมาถึงเราเรื่อยๆเรื่อยๆครับเศรษฐกิจในยุคต่อไปนั้นกำลังมาถึงอย่างมากมายโอกาสเงินทองต่างๆเต็มไปหมดถ้าท่านมีการพัฒนาชีวิตที่ดีมีกลยุทธ์มีกลเม็ดและกลยุทธ์กลเม็ดต่างๆต้องใช้ได้จริงนะครับไม่ใช่มานั่งพูดนั่งเล่าแล้วผมใช้ได้จริงผมรวบรวม ทุกกลยุทธ์มาใช้ในคอร์สออนไลน์ Millionaire Ticket ครับสมัครไปที่ Line ID KS185202 ครับรีบซื้อตั๋วเดินทางครั้งนี้ครับเพราะเมื่ออนาคตมาถึงแล้วคุณก็จะมีความสามารถที่จะอยู่รอดได้ในยุคต่อไปนั่นเองครับสำหรับในเรื่องการเทรดครับปีนี้ 2021 conflict จะแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆความเคลื่อนไหวของสินทรัพย์ความต้องการอุปสงค์อุปทานทิศทางท่านจะไปวางตัวเองสินทรัพย์ของท่านอย่างไรครับสมัครไปเรียน Trade in Crisis 2021 ที่ Line ID KS185202 KS185202 ครับ รายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับพบกับผมอาจารย์โตอาจารย์สัตตาตัวอ่อนรุ่งแสงได้ใหม่ในโอกาสถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ